ไม้ตะเคียนทองครับ ใครไม่เคยเห็นครับ สีมันจะออกเหลืองๆเนาะ
ใช่ เหลืองทอง
หนึ่งสอง
สาม
สามเนาะเนาะ
ครับสี่
สี่
ห้า
นี่ห้า
หนึ่งหก
มีหกท่อนใช่ไหม
ใช่หก
นอกนั้นเป็นไม้อลางเนาะ
อะไร
นี่
กับประดู่อันนี้ประดู่
ตัวนี้ประดู่อลางต้นใหญ่เลย
ใช่
ประดู่ก็ใหญ่ครับต้นนี้ครับ ตัวนี้จะไปแปรรูปเนาะ
ทำวงกบครับ
ตัวนี้ทำวงกบ
ใช่
นี่นี่วงกบสวยเลยแหละครับ แต่ไม้นี่ตะเคียนทองต้นเท่าไหร่ตัวนี้ครับ ถ้าใครสนใจ
อันนี้ ถ้าถ้าสนใจเอาไปทำเสาได้ต้นละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นเอง
ใช่
ต้นละ
ใช่
ทั้งหมดนี้นะครับ
มีมีสอง
ต้นละ
มีสองต้นนี้ต้นละหมื่นห้าสองต้นนี้สามหมื่น
หมื่น นี่สองต้นนี่สามหมื่นนะต้นละหมื่นห้า
ใช่ครับ ใช่
สวยรับรองว่าสวยแน่นอนครับ
ครับ
ส่วนตัวนั้นก็ลดลงมาอีกเนาะ
ใช่ อันนี้ห้าพันครับ
ห้าพันตัวนั้นก็
ใช่ ตัวนี้กับตัวนี้สามพันครับ
ต้นละสามพันนี่มันเล็กลงหน้าประมาณหน้าแปดหน้าเก้า
ใช่ ห้าแปด ใช่
ประมาณนี้นี่ตัวนี้ก็ประมาณเออนี่ยาวเท่าไหร่
หกเมตรครับ
อันนี้หกเมตรเพราะมันยาวเนาะมันเลยแพงเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ต้นละหมื่นห้ายาวหกเมตรสองต้นต้นละหมื่นก็ประมาณกี่เมตร
อันนั้นสี่เมตรครับ
ตัวนั้นสี่เมตรตัวนี้สี่เมตรเหมือนกันป่ะ
สี่เมตรเหมือนกัน
ตัวนี้ก็
อันนี้สี่เมตรเหมือนกัน
สี่เมตรต้นละห้าพันตัวนี้ใครที่สนใจก็มาสั่งได้เลยนะครับเบอร์โทรเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ห้าหนึ่งสองหกครับ
ห้าหนึ่งสองหกนี่โรงเลื่อยอุทุมพรเนาะ
ใช่
นี่สุดยอดเลยนะครับนี่ครับไม้เยอะครับช่วงนี้ครับก็ใครสนใจไม้ก็มาติดต่อซื้อได้เลยมีหลากหลายมีไม้แปรรูปด้วยเนาะ
มีไม้แปรรูปครับ
ก็มีหน้า
ตามออเดอร์เลยถ้าจะ
สามตามตามสั่ง
ตามสั่งตามสั่งได้
อยากได้
จะเป็นไม้เครื่องไม้ปู
ไม้ นี่
อ่าไม้เครื่องก็เป็นพวก
พวกคาน
นิ้วครึ่งสามนิ้วครึ่งสี่นิ้วครึ่งห้า
อ๋อพวกเป็นงานไม้เนาะพวกคานไม้ตรงไม้
ใช่ ตรงไม้
เอ่อวงกบ
ได้หมดครับ
เอ่อเส้นไม้อะไรประมาณเนาะ
ได้หมด
สันทัน
ตามสั่งเลย
งานไม้นั่นแหละนะครับนี่งานไม้ก็ประมาณนี้ครับมีงานเสางานขื่องานแปรเนาะ
ใช่
นี่โอ้โหเอาสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับขอบคุณครับ